สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนถามว่ารอบนี้โฟกัสหายไปเลยไม่มารีวิวเลย เป็นยังไงบ้าง quarantine ที่นี่เป็นยังไงดีไหมยังไง ก็คือตรงนี้ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบเนาะว่าตอนที่โฟกัสกลับมาค่อนข้างจะ jet lag แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยในการ quarantine รู้สึกว่าแบบเริ่มเบื่อละ เพราะว่าเรา quarantine บ่อยจนเป็นรู้สึกว่าเป็น professional ในการ quarantine ก็คือบินไปที่นู่นก็ quarantine ก่อนกลับมารอบที่แล้วก็ quarantine แล้วรอบนี้ก็ quarantine ก็เป็นรอบที่สามละ ไม่รู้ว่ากลับไปรอบนี้จะโดน quarantine อีกไหมก็ รอรุ้นไป <laughs> ค่อนข้างที่จะอ่ะนะโควิดอ่ะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของโควิดไปก็หวังว่าตอนนี้มีวัคซีนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะแต่ว่าวันนี้โฟกัสจะมารีวิวให้ฟังว่าการเดินทางของโฟกัสน่ะการเตรียมความพร้อมอ่ะก่อนมาประเทศไทยอ่ะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง มีขั้นตอนในการทำแบบไหน และตัวไหนต้องทำอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองอย่างที่สามอย่างที่สี่และอย่างที่ห้าจริงๆแล้วโฟกัสมีทั้งหมดในการเดินทางเอกสารที่ แบบติดตัวพกติดตัวตลอดเลย แล้วก็โชว์ให้ทุกๆสามสถานีไม่ใช่สถานีสายการบินดู ว่ามีที่ไหนบ้างยังไงบ้างอะไรยังไงที่เราต้องพกจริงๆแล้วมันมีอยู่ห้าใบตรงนี้อะค่ะที่สำคัญมากแล้วเขาก็ ติดตามเราทุกที่ทุกหนทุกแห่งว่าคุณมีห้าตัวนี้ไหมซึ่งห้าตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวโฟกัสมา เฉลยให้ฟังกันแล้วก็เดี๋ยวดูนะว่าเราจะทำแบบไหนขั้นตอนยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีแทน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 กับใบที่หนึ่งสิ่งแรกเลยนะคะในเมื่อคุณจะคิดเดินทางกลับมาประเทศไทยสิ่งแรกที่เราต้องมี การจองตั๋วเครื่องบินค่ะคุณต้องมี flight บินที่คุณจะบินกลับมาเนาะก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะจอง flight บินแบบไหนยังไงซึ่ง flight บินก็จะมีเป็นการบินไทยก็มีหรือเป็นสายการบินของเอกชนที่อื่นๆก็มีส่วนโฟกัสกลับมารอบนี้ก็คือไปมีสอง flight บินด้วยกันโฟกัสบินมาเอ่อเดินทางมาจากโมนาโคซึ่งต้องนั่งรถมาลงที่นีสขึ้นแท็กซี่มาลงที่นีส airport แล้วก็เอ่อโฟกัสขึ้น flight บินของที่ ชื่อ flight บินว่าอะไร ไอบีเรีย ไอบีเรีย pronounce ถูกไหมไอบีเรีย เนาะ airline ตรงนี้ก็จะมี การขึ้น flight มาจากนีส airport แล้วมาต่อเครื่องที่ สนามบิน <coughs> มาดริดที่สเปนนะคะ แล้วหลังจากนั้น <coughs> จากสนามบินมาดริดก็มาต่อเครื่องที่โดฮา จากโดฮาก็บินกลับมาที่สุวรรณภูมิ airport ค่อนข้างต่อหลาย flight นิดนึงค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่า ในที่สุดก็กลับมาถึงประเทศไทยเราจนได้ ในที่สุดนะคะ <laughs> ก็ยังดีดีกว่าไม่มี flight หรือ flight cancel แต่ก่อนกลับมานี่ก็บอกได้เลยว่าเจอปัญหา flight cancel บ่อยมากอาทิตย์หนึ่ง cancel สองครั้ง เพราะว่าโซนยุโรปตอนนี้โควิดค่อนข้างจะระบาดเยอะมาก แล้วก็ flight การบินก็ค่อนข้างจะสวิงแปรปรวน เราก็เลยจะมีปัญหาในด้านนี้อ่ะแล้วปัญหาคืออะไร เดี๋ยวโฟกัสจะเล่าขั้นตอนต่อไปให้ฟังอ่ะเรามี flight บินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ เราได้วันกลับแน่นอนแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บ นี่ แผ่นนี้เป็นแผ่น reservation confirm ค่ะจาก hotel ก็คือเราก็มองหาโรงแรมค่ะ ที่เราจะเข้าพัก เอ เอส คิว เอส คิว หรืออะไรนะ เอ แอล คิว หรือสักอย่างหนึ่งนั่นนะคะที่เขาพักกันคือ เอ แอล คิว อันนี้ถ้าเกิดโฟกัสจำไม่ผิดนะ เอ แอล คิว หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เอ แอล คิว ก็คือโรงแรมที่พักกักตัวในไม่ใช่เขตกรุงเทพเป็นเขตปริมณฑลต่างจังหวัด เขาเรียกว่า เอ แอล คิว อะค่ะ ตรงนี้โฟกัสก็แอบถามที่ Immigration มาเหมือนกันว่าเห็นบางคนก็ติดสติ๊กเกอร์ เอ แอล คิว มันคืออะไร อะไรเงี้ยเขาก็อ่ะบอกมา เอ แอล คิว น่าจะ เอ แอล คิว น่าจะไม่ผิดนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ทำไมอ่ะหลายคนถามว่าทำไมโฟกัสไม่พักที่ เอส คิว ล่ะ ที่โรงแรมที่รัฐบาลเขาจัดไว้ล่ะทำไมต้องพักที่โรงแรม A เอ เอส คิว อันนี้โฟกัสจะเฉลยทุกคนฟังนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองร่ำรวยหรือมีอะไรมากมายหรือ show off ใดๆทั้งสิ้นนะคะ การที่โฟกัสจะพักเนี่ย จริงๆแล้วอยากพักที่ เอส คิว มาก เพราะว่ามันก็โอเคที่พักก็เขาก็ดูดีนะคะ ทุกอย่างดูแลเราดีรัฐบาลก็ดูแลเราจัดหาที่ทุกอย่างดี แต่โฟกัสอ่ะมีวันกลับอ่ะ holiday ที่เรียกว่าวันที่ fix ก็คือต้องกลับวันที่หนึ่งเพื่อที่จะให้คนอื่นๆอ่ะได้ take holiday ต่อจากเราวันไม่สามารถ move ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้คือปัญหาของโฟกัสโฟกัสก็เลยตัดปัญหาตรงนี้โดยการที่จองโรงแรม เอ เอส คิว มาค่ะ ก็คือการที่มาตรฐานในการเลือกของโฟกัสว่าโรงแรมที่โฟกัสต้องการพักเนี่ยโฟกัสเลือกนานขนาดไหน โฟกัสใช้เวลาในการเลือกทั้งหมดโอ้นานเหมือนกันนะ เกือบเกือบสองอาทิตย์นะในการเลือกการเฟ้นโรงแรมแต่โรงแรม โฟกัสก็พยายามใจเย็นแล้วก็เข้าไปดูแบบในกลุ่มโรงแรม เอ เอส คิว Thailand เอ เอส คิว ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Thailand ทั้งหมด เข้าไปอ่านรีวิว มองดูว่าคนที่เข้ามาพักแล้วอ่ะเขารีวิวเป็นยังไง ซึ่งการรีวิวนี่เป็นการรีวิวที่ดีมาก เพราะว่าเป็นการรีวิวที่คุณดีก็คือว่าดีเลย ถ้าเกิดไม่ดีเขาก็วิจารณ์ยับเยินไปเลยค่ะ ซึ่งโรงแรมตรงนี้คือต้องเป็นเรื่องจริงนะคะ ในสิ่งที่คุณให้ให้กับพวกเราจริงๆ คุณต้องเป็นเรื่องจริง ถ้าเกิดไม่จริงก็คือขึ้นนะคะ ขึ้นประจานเลยกันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ก็โฟกัสก็ได้ความรู้หลายๆอย่าง คือว่า แต่จริงตอนแรกตัวเองก็มองหาโรงแรมที่จะพักอ่ะ เพื่อกักตัวเนี่ย คือจริงๆแล้วมันมีราคาขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่น ถึงแสนกว่าเลย แต่ว่าโฟกัสก็คิดว่าเออสามหมื่นก็พอแล้ว เราก็ต้องประหยัด เพราะว่าตรงนี้เราต้องจ่ายเอง ทางบริษัทเราก็ไม่ได้จ่ายตรงนี้ให้เราเนาะ แต่ว่า รีวิวตรง สามหมื่น เนี่ยค่อนข้างเจ็บปวดมากเลยค่ะ จากหลายๆคนที่รีวิวมาแบบห้องพักนี่ก็แบบไม่ค่อยโอเค เตียงนี่ก็คัน เหมือนมันมีลายฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำก็ไม่ไหล Wi-Fi ก็ไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกคิดว่า สิบหก วันที่เราอยู่ที่นู่น ถ้าเกิดเจออย่างเงี้ย เราไหวไหม เราไม่ค่อยไหวนะ เรารู้สึกจะถดถอยมากเลยนะ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรที่มันกลางๆเนาะ แล้วก็มีบริการที่ดีกับเราดีกว่า แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ที่สามารถเล่นได้ สามารถติดต่อคนภายนอกได้ ก็เลยได้โรงแรมเนี้ยค่ะ ที่พักนี่ก็ค่อนข้างที่มีรีวิวที่ดี แล้วโรงแรมค่อนข้างจะน่ารัก แล้วก็ดูแลเราดี มีการ service ที่ดีเนาะ ก็ตรงนี้ ซึ่งโรงแรมตรงเนี้ย เดี๋ยวโฟกัสจะมาแตกย่อยให้ฟังอีกทีนึงว่าเอ่อโรงแรมเนี้ยทำไมโฟกัสถึงเลือกเพราะอะไรยังไงเนาะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มีการจองโรงแรมเรียบร้อยแล้ว มีตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะ เมื่อได้ทุกอย่างแล้วก็มา ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเอ่อรัฐบาลค่ะ เกี่ยวกับการจอง C เอ่อ COE ก็คือเกี่ยวกับ Certificate of Entrance ก็คือการจะเข้าประเทศเราอะเราก็ต้องเข้าไปเว็บไซต์เพื่อกรอกข้อมูลว่าเราจะพักที่โรงแรมนี้นะคะ แล้วก็ attach ไฟล์ของที่ reservation ไฟล์นั้นไป แล้วก็ attach ไฟล์บินเข้าไปว่าไฟล์บินอะไร พาสปอร์ตเราเบอร์อะไรอะไรยังไง ใส่เข้าไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นคือเรารอประมาณ เอ่อ สองวันถึงสามวันเพื่อจะ confirm จากสถานทูตนะคะ ซึ่งสถานทูตคือขึ้นอยู่กับที่คุณอยู่ใกล้เคียงเนาะว่าสถานทูตนั้นๆคือที่ไหน อย่างโฟกัสอยู่โมนาโค สถานทูตก็ขึ้นอยู่ที่ เอ่อ Thai Embassy ที่ปารีสซึ่งที่นั่นนะคะมีการดูแลเราดีมากๆ สถานทูตนั้น thumbs up ยกมือให้เลยค่ะ คือเขาดูแล follow up เราดีมาก เพราะว่าปัญหาที่โฟกัสเล่าให้ฟังว่า flight บินมีการสวิงเนาะที่เรามา ก็คือ flight บินโฟกัสเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วคราวนี้เราอะไปกรอก certificate ลงไปในนั้นแล้วว่า คือเรากรอกเนื้อเนื้อความลงไปในนั้นแล้วว่าเราต้องบินวันนี้เวลานี้ flight บินนี้ แต่ว่า flight บินเราเปลี่ยน แล้วเขา approve มาเรียบร้อยแล้วอะแล้วข้อมูลเปลี่ยนอะเราก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนทำใหม่ ซึ่งวิธีเนี้ยวิธีการเปลี่ยนนี่วิธีวิธีการเปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมคะ เราต้องโทรไปหาเอ่อหรือส่งอีเมลไปหาทางสถานทูตนะคะ ที่ Thai Embassy ที่ปารีสว่าเนี่ยนะ flight บินเราเปลี่ยนเรามีปัญหาละ ทางนี้เขารับเรื่องปุ๊บเขาก็ต้อง cancel ใน flight ไอในข้อมูลที่เรากรอกมาก่อนหน้านั้น เพื่อที่เราเข้าไปกรอกข้อมูลใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ทั้งหมด นี่แหละคือปัญหาของโฟกัสค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากในการกลับมาครั้งนี้ เพราะว่าต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้ว flight เปลี่ยนตลอดเลย นั่นแหละคือปัญหาที่สำคัญ หลังจากนั้นเราได้ COE มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราส่ง COE ตัวนี้ค่ะ มาให้ทางโรงแรมเพื่อให้เขารับทราบแล้วว่าเรามี COE พร้อมกลับมาแล้วนะ เขาก็จะเตรียมแบบเรื่องรถไปรับส่งเรา เตรียมเรื่องเวลาเรื่องวันเรียบร้อยแล้ว รอเราที่สนามบิน และขั้นตอนถัดไปค่ะ เมื่อมี COE เรียบร้อยแล้ว ก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเราจะบินนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยที่ทุกๆคนจะเดินทางต้องมีนะคะ นี่ค่ะ PCR test ก็คือ PCR test เนี่ย โฟกัสก็ไปทำ PCR test ที่คลินิกที่อยู่โมนาโคเนาะ ตรงนั้นก็ไปทำ swab test ที่นั่น คนค่อนข้างต่อคิวกันเยอะ แล้วแนะนำว่าให้เราจองคิวล่วงหน้าหน่อย แล้วก็ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูค่ะว่าอันไหนที่อยู่ใกล้คุณที่สุดเนาะ ตรงนี้ ก็อ่ะไปทำ PCR test ผลของโฟกัสก็คือทำ PCR test อย่างและอย่างวันเนี้ย พรุ่งนี้ก็คือได้ผลเลย ก็ค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดไปทางโซนฝรั่งเศสมี PCR test ฟรีเนาะ เขาเอื้ออำนวยตรงนี้ให้ ก็ถือว่าดีมากๆ แต่กับที่โมนาโคโฟกัสก็เสียเงินเองเนาะ ตรงนี้ซึ่งบริษัทอะจริงๆแล้วอะบริษัทเขาก็ดูแลด้านนี้ให้เราแหละ ในการเดินทางเขาก็เอื้ออำนวยให้ แต่จริงๆแล้วราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรในการตรวจเช็ค หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรก็คูณไปตอนนี้ หนึ่ง ยูโรก็ประมาณ สามสิบเจ็ด เนาะคูณไปราคาค่อนข้างแพงใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องใช้ตัวนี้ในการเดินทางเราก็ต้องยอมลงทุน และตัวสุดท้ายก็คือ Fit to Fly ตัวนี้ก็คือเราก็จองอะค่ะ ไปทางด็อกเตอร์เหมือนกันว่าแล้วเข้าไปตรวจเขาก็ตรวจแบบวัดปอดลมหายใจความดันเราทั่วๆไป แล้วก็โอเค เขียนให้ Fit to Fly อันนี้ก็ หกสิบ ยูโรค่ะ แป๊บเดียว ห้า นาที หกสิบ ยูโรผ่านไป รู้สึกว่า โอ้โห การเดินทางครั้งนี้เสียตังค์เยอะจัง <laughs> แต่ก็ต้องกลับมา เพราะวีซ่าโฟกัสขาด ก็เลยต้องกลับมาเนาะ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะว่าวีซ่าขาดก็เลยต้องกลับมา วีซ่าโฟกัสขาดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวโฟกัสบอกอีกทีนึงว่าวีซ่าขาดแล้วเดินทางกลับมาได้ยังไงอ่าหลายๆคนถาม เอ้ย วีซ่าขาดแล้ว you เดินทางกลับมาได้ยังไง ตำรวจตมไม่ตรวจหรอหรือยังไง ตรงนี้ค่ะ มีคำตอบให้ วีซ่าโฟกัสขาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่โฟกัสต้องทำก็คือ transit วีซ่าฟังดีๆนะคะ ทำ transit วีซ่าขั้นตอนการทำ transit วีซ่าคือโฟกัสมีเอเจนซี่ที่บนเรือค่ะ ที่คอยดูแลพนักงานบนเรือเนาะเขาก็ติดต่อไปทางเอ่อ police ตำรวจเหมือนคล้ายๆตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจขอบชายแดนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยค่ะ ด้านนั้น ส่วนที่โฟกัสอยู่ที่เอ่อที่เนี่ยโมนาโคที่แถวๆนั้นนะ ตรงนั้นก็จะมีตำรวจมี police station ที่เป็นตำรวจคล้ายๆตระเวนชายแดนด้านเนี้ย ขอบแดนเขาเรียกว่าตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจเขตตะเข็บชายแดนอะไรประมาณนั้นนะคะ คือเข้าไปก็คือเรามี appointment เข้าไปแล้วก็ไปยื่นให้เขาดูว่ามีพาสปอร์ตเราไปยื่นให้เขาดูนะ แล้วก็บอกว่ามี appointment มาวันนี้เขาก็ทำวีซ่า transit ให้เรา ซึ่งเขาน่ารักมากเราไปทำวีซ่า transit วันที่สองเนาะแล้วก็เราบินวันที่สาม เขาบอกว่าเขาทำเผื่อให้เราอยู่จนถึงวันที่สี่ in case เราอะตกเครื่องหรืออะไรประมาณนั้น เราก็จะได้อยู่ต่อแล้วไป transit ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี อันนี้แนะนำนะคะสำหรับใครที่ วีซ่าขาด เราสามารถทำ transit วีซ่าได้เนาะตรงนี้ แล้วตรงนี้เสียค่าใช้จ่ายในการจ่ายให้คุณตำรวจไปทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย ตึ๊ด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  จำไม่ได้อ่ะ ประมาณ ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนใบเสร็จ ประมาณสักแปดสิบยูโร น่าจะแปดสิบยูโรเนี้ย ใช้เพื่อทำ transit วีซ่าเพื่อเดินทางกลับมาเมืองไทย ซึ่งผ่านไป immigration ต่างๆ เขาก็ตรวจเช็คตรงนี้อะไรเงี้ย ก็ผ่านฉลุยไม่มีปัญหาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องวีซ่าขาดหรือใดๆทั้งสิ้นนะ ตรงนี้แนะนำว่าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ transit วีซ่า จริงๆแล้วตอนแรกโฟกัสก็ศึกษาแล้วว่าช่วงโควิดอ่ะเขาอาจจะอารุ่มอร่วยให้ให้แบบ เอ่อ ต่อให้แบบให้อยู่นานขึ้นอะไรขึ้น แต่ว่าด้วยความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีหลักฐานลักษณ์อักษรอะไรที่เป็นแบบ อืม ให้เขาเห็นได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเรา ทำอะไรให้มันรู้สึกว่าสบายใจเราดีกว่า ก็เลยไปทำ transit วีซ่าตัวนี้มาค่ะ นั่นก็คือเอกสารทั้งหมดในการเดินทางของโฟกัส ซึ่งมีอยู่ห้าตัวตัวนี้ เมื่อคุณมีพร้อมห้าตัว ตัวนี้ คุณก็พร้อมที่จะบินได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คือขั้นตอนต่างๆในการทำเอกสารของโฟกัส ถ้าเกิดมีใครมีคำถามหรือมีอะไรที่อยากให้โฟกัสเพิ่มเติมสามารถถามได้ตลอดเวลาหรือทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โฟกัสยินดีที่จะให้ความสะดวกให้กับเพื่อนๆทุกคนที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับการรีวิว เกี่ยวกับห้องพัก เกี่ยวกับเอ่อการจองต่างๆ ตรงนี้เดี๋ยวโฟกัสมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่ามีความตื่นเต้นยังไงบ้าง มีอะไรที่เซอร์ไพรส์บ้าง อะไรยังไงแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอให้ทุกคนที่กำลังจะเดินทางกลับมาประเทศไทย ขอให้เดินทางมาอย่างปลอดภัยนะคะ และก็โชคดีทุกคนค่ะ เจอกันที่เมืองไทยค่ะ สวัสดีค่ะ บาย